รวมรถมือสอง jk สวัสดีค่ะ รถเก๋งเรียบๆกว้างๆนะคะ ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน รุ่นนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งคันค่ะที่เราคัดสรรนำเสนอให้ชมนะคะ Nissan Cefiro ค่ะ รถยนต์ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะคะ Nissan Cefiro A สามสิบสอง ค่ะ รถหรูรถบ้านสภาพสวยพร้อมขับใช้งานนะคะ ตอนป้ายแดงนี่ราคาเป็นล้านเลยนะคะ แต่ยังว่าค่ะเวลามันผ่านมานานแล้วนะคะ มันเป็นอดีตไปแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะมาส่งต่อด้วยราคาหลักหมื่นเท่านั้นนะคะ สี่หมื่นแปดพัน บาทค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ กระจกไฟฟ้าค่ะ ปรับข้างไฟฟ้านะคะ ภายในเป็นเบาะหนังค่ะ ดูสวยหรูค่ะ แอร์เย็นฉ่ำเป็นแอร์แบบดิจิตอลค่ะ ช่วงล่างดีไม่มีปัญหานะคะ ความร้อนปกติ รถใช้งานได้สบายวิ่งได้ทั่วไทยค่ะทุกท่านล้อแม็กสวยด้วยนะคะ พร้อมยางที่ยังดีสภาพดีพร้อมขับใช้งานได้ยาวๆทั้งสี่เส้น สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ สี่หมื่นแปดพัน บาทค่ะ ดูรถได้แถวพระรามสองนะคะ มีเบอร์โทรศัพท์ของผู้ขายอยู่ใต้คลิปสนใจโทรคุยสอบถาม หรือนัดดูรถตัวจริงนะคะ ท่านสามารถ ติดต่อผู้ขายได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้ารถขายแล้วก็แวะเข้ามาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ